สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วแทนนะครับ วันนี้ผมก็มาพร้อมกับเพื่อนดิดนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้เราก็ได้เดินทางเข้ามายังที่พักของอาจารย์เชนนะครับ ที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับ ทุกคนนี่ครับก็จะเป็นบ้านป่าเล็กๆนะครับมินิมอลนะกระทัดรัดนะครับ แต่ว่าแข็งแรงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านบนนะ นี่ครับผมข้างบนก็ สามารถนอนได้ประมาณสองคนนะครับ นี่ จุดด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีเตานะครับ เตาเนี่ยค่อนข้างที่จะยกพื้นขึ้นมา สูงนะครับ ทุกคน ก็สามารถหุงข้าวประกอบอาหารได้เป็นอย่างดีนะครับผมวันนี้เราสองคนก็ เข้ามาในช่วงเย็นนะครับ มาถึงก็สี่โมงกว่าแล้ว พี เอฟ ซี อีกอย่างเนี่ยเราไม่รู้ด้วยแหละว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เลยเสียเวลากับการหาที่พักกระต๊อบหลังนี้นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะ ผมกับเพื่อนดิดก็คงจะต้องกางไฟชิดกันก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าช่วงเวลากลางคืนดึกๆเนี่ยฝนจะตกหรือเปล่านะ พี เอฟ ซี สภาพอากาศเนี่ยไว้ใจไม่ได้นะครับ อ่ะแล้วก็ฟืนเนี่ยก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะครับ เพื่อนๆก็ได้ นี่เตรียมฟืนไว้ให้เราแล้วนะครับ ทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปหาเอ่อฟืนที่เป็นไม้นะ อันนี้เป็นไม้ไผ่อย่างเดียวนะครับ ก็ มัน ก่อไฟเนี่ยมันหมดไวนะ พี เอฟ ซี นะก่อนจะไปกางไฟชิดนะครับ เดี๋ยวพามาดูโต๊ะเล็กๆนะครับ หน้ากระต๊อบนะ พี เอฟ ซี ก็สามารถนั่งได้สองคน โดยประมาณนะ <laughs> สามคนได้ไหม
ได้สามคนก็ได้
นี่นะครับก็เป็นโต๊ะเล็กๆนะครับผมพร้อมกับแก้วกาแฟนะครับ
สี่คนก็ได้
ที่ทำจากกระบอกไม้ไผ่นะ นี่ก็เป็นวิธีการสร้างภาชนะนะครับผม ของคนที่เดินป่าหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับ ก็เป็นโต๊ะง่ายๆ เป็นแก้วกาแฟง่ายๆนะครับ แล้วก็เป็นที่พักง่ายๆนะทุกคน ไปเดี๋ยวเรากางไฟชิดดีกว่าเพื่อน ตรงกลางด้วยกันน่าจะ มันเราดูกัน
มามามาเอาไปชิ้นเลย ยังไงครับเพื่อน
เชือกมันพันกันนะดิ เชือกอันเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันไม่เหมือนอันสีดำ หมก
มาดีกว่า
หืม
มาเรีย
พอมาทางนั้นนะเออ
อ๋อ
เรื่องมัน ได้นะ ตึงพอปะ
ได้ได้
เดี๋ยวทำ
โดนทำไมเชือกยาวจังวะ
นะเชือกมันต้องยาวๆหน่อย
อืมพอ อะไร คม
คมคม
ไม่คมอ่ะ
ฮะ
ไม่คมแล้ว
คมนะ
ใช่เหรอ เอ๊ะ
คมปะล่ะ
คมสิ โอ้เดี๋ยวนี้เอามีดอะไรจันชินมา
มันใหญ่นะมีดมันใหญ่นะ
หนัก หนัก หนักด้วย
หนักด้วยใหญ่ด้วย ต้องไปตัดให้มันมันเล็กลง
มีดที่ไม่รับเลยอ่ะ
ดี มีไปซื้อที่ไหน
แลกกับพี่เอาวรวินแลก
ก่อไฟติดดีแล้วนะ พี เอฟ ซี เดี๋ยวเราเนี่ยเตรียมตัวหุงข้าวประกอบอาหารนะครับ แล้วก็พระอาทิตย์ก็เริ่ม ตกดินแล้วนะ พี เอฟ ซี เดี๋ยวเราเนี่ยรีบทำอะไรกินกันก่อนดีกว่านะเดี๋ยวมันจะมืดนะครับผม แล้วก็อีกอย่างเนี่ยคือข้างหลังนะครับที่ตีนเขาเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีน้ำตกนะ พี เอฟ ซี เพราะว่าเสียงน้ำไหลเนี่ยค่อนข้างที่จะดังมากๆเลยนะครับดังมาถึงนี่เลยนะ น้ำตกเนี่ยสูงไม่สูงอันนี้ไม่รู้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่เคยได้ลงไปข้างล่างเลยนะ พี เอฟ ซี ถ้ามีโอกาสว่างๆเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปเดินสำรวจดูนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเรารีบหุงข้าวกันก่อนดีกว่านะ หลังจากที่ก่อไฟเสร็จเนี่ยยุงก็เริ่มน้อยลงนะครับ ก็ดีกว่าตอนที่เราเนี่ยมาถึงแรกๆนะ พี เอฟ ซี นะ คือนั่งเนี่ยนั่งไม่ได้เลยนะครับต้องตบยุงอย่างเดียวเลยนะ มาเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเตรียม วัตถุดิบนะครับที่จะทำกับข้าวในเย็นนี้นะ พี เอฟ ซี หุงข้าวกินบนโต๊ะนี้ดีกว่ามั้ง
ข้าวนี่หุงกับเตาเถอะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ถึงกับข้าว
เออ
เนาะ
อืม เนี่ยพวกแก๊สเนี่ยเอาไว้มึงจะไปทำตรงนั้นก็ได้อย่างเถอะ
หืม
จะเอาแก๊สนี่ไปทำแล้วแบบเข้าห้องนี้ เอาเปล่า
เอาเลย แล้วจะก้าวขึ้นไหมเนี่ย อ่ะ
อืม
ก้าวขึ้นไหมเนี่ย
กล้าดิเพื่อนเดี๋ยวตัดไม้นี่เปล่า
โอเคดูเรื่อง
ผ้าคีริ้วก็มีเพื่อน
โอเค นี่ไม่ดีเหรอ
มันไม่ใช่มีสัก
นั่นแหละมีใส่มันไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่รู้อ่ะไม่ชอบอ่ะ
แล้วอันนี้ใช้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้ไม่ใช้ไม่ใช้
ไม่ใช้ใช่ป่ะ โอ้ไม่เคยใช้เลย มันต้องล็อกยังไงเนี่ย
เสียบแล้วก็กดลงไง
อ๋อ
ให้มันเข้าล็อกอะเสียบเข้าไปก่อน
เอ้ยเอ้ยไอดิดไอดิดไอดิด ไปหมดละ นะได้ไหม คือคือกัน <laughs> ได้ไหมเนี่ย หมดไอดิดหมดไม่ต้องหุงข้าวแล้ว ไหนอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้
เหมือนมันไม่เข้าล็อกยังไงไม่รู้
อืม
มันต้องใช้นี่วะ เอา
แก๊สหมดแก๊สหมด
ฮะ ไม่ใช่แก๊สหมดเหรอไอดิด มันไม่แน่นอ่ะใช่ป่ะ
อืม อืม
อืม
แล้วกูก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมไม่เป็นแล้วด้วย
งงงงงง
อืมพอบ้างเดี๋ยวก็
หืม
พอแล้วมั้ง
พอแล้ว
ไม่เยอะหรอก
แล้วแต่ดิ ได้หมดเลย จะดีปีนอตดีจ้า ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวไม่เผ็ด
เสด็จเป็ดได้พอ
พอแต่นึกว่าเป็นยัง ก็แบบแตงน้ำมันเยอะ แทบจะหาเนื้อหมูไม่เจอ
เออเนี่ยแหละ แบบนี้แหละ
หุงข้าวเสร็จก็มืดพอดีเลยนะครับทุกคนวันนี้ผมกับเพื่อนดิดก็ได้ช่วยกันทำคนละหนึ่งเมนูนะครับ นี่เลยครับกับข้าวสำหรับวันนี้นะ ของผมก็จะเป็นยำแตงนะครับใส่หมูสับเข้าไปด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นผัดเผ็ดหมูนะทุกคนนะ ก็เออผัดเผ็ดหรือว่าคั่วกลิ้งก็ไม่รู้นะครับผม ก็มีแต่แกงอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้นะ ผมกับเพื่อนดิดก็ช่วยกันทำคนละหนึ่งเมนูนะครับจะได้เสร็จไวๆนะครับ ส่วนแก๊สกระป๋องนี่วันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะ
ไม่ได้ใช้งาน
ไม่ได้ใช้งานนะครับ
ผิดพลาด
<laughs> มันพลาดได้ไงวะเพื่อน
ไม่รู้
นะ
ไม่รู้
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวยังไงผมกับเพื่อนดิดก็จะต้องขอตัวทานข้าวก่อนนะครับผม ช่วงนี้ต้องกินเค็มที่บ้านยัง
ต้องเบาลง
จริงเนาะ
กินเค็มไม่ไหว
กินเค็มจัดเลย
นี่ก็ออกเค็มๆเลยแหละ
กินแล้วก็ เค็มไหม
ใส่รสดีครับเนาะ
สำหรับคุณนี่ก็พอดีนะ
อืม
พูดพริกแล้วรสดี
อืม
กินข้าวเสร็จนะครับผมเองก็คงจะต้องมานั่งใกล้กับกองไฟนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มเข้าฤดูหนาวเต็มตัวแล้วนะครับอากาศในกลางคืนนะก็ค่อนข้างที่จะหนาวเย็นนะครับอุณหภูมิก็ลดต่ำลงค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับ ในค่ำคืนนี้ก็น่าจะเป็นอีกคืนหนึ่งนะทุกคนที่อากาศเนี่ยหนาวเย็นนะครับผมเพิ่งรู้สึกวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่อากาศเนี่ยเย็นขนาดนี้นะก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องลงไปหาฟืนเพิ่มนะครับเพื่อที่จะให้ความอบอุ่นในค่ำคืนนี้ตลอดทั้งคืนนะครับจนถึงรุ่งเช้านะ ก็เดี๋ยวผมกับเพื่อนดิดจะนั่งคุยกันอีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เราจะปูที่หลับที่นอนแล้วก็จะพักผ่อนนอนกันเลยนะ พี เอฟ ซี ค่ำคืนนี้ก็ คงเป็นคืนวิเศษนะครับกับบรรยากาศหนาวเย็นกลางป่าแห่งนี้นะครับผม อดีตฟืนพอไหม พอหรือเปล่าไม่รู้ พอไม่พอก็ต้องลองดูในค่ำคืนนี้ คืนนี้ก็น่าจะต้องตื่นมาก่อไฟ แน่นอนละดูทรงแล้วเนี่ย เชื่อไหม เอาขึ้นให้หมด นะนะเพื่อนนะ ปูที่นอนเลยเพื่อน จะได้หลับจะได้นอนกันสักที
อืมอ่ะปูเป็นที่นอนไหม
ดินเปงของเรา น่าจะเย็นนะ
เย็นดิปูเป็นที่นอน
ฮะ
เย็นดิ ปูเป็นที่นอนไหม
อืม
โอ้ให้มันหายเย็นก็พอแล้ว
กระเป๋าอยู่ข้างล่างยังไม่ได้เอาขึ้นมา
อ่า
ลงไปไม่ไม่นี่ ไม่มีอะไรครับพี่ หนาวจริง ผมเองก็ได้ไปหาฟืนนะครับ มาเพิ่มนะตอนนี้ก็ได้สุมไฟเพิ่มนะครับทำให้ควันไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับผมเนี่ยไม่สามารถที่จะนอนลงบนพื้นได้นะทุกคนเมื่อกี้เราก็หันหัวนะครับไปทางทิศตะวันตกนะครับซึ่ง มันก็ไม่ดีนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เราก็เลยหันหัวกลับมาทางทิศตะวันออกนะครับ พี เอฟ ซี การมีกองไฟนอนในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับช่วยป้องกันสัตว์ป่าก็ได้นะ ช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยอบอุ่นด้วยนะ พี เอฟ ซี อีกอย่างเนี่ยเอ่อ คือบางคนมีความเชื่อนะครับว่ากองไฟเนี่ยสามารถที่จะป้องกันสิ่งชั่วร้ายนะครับที่จะเข้ามาหาตัวเราได้นะ พี เอฟ ซี นะ นี่นะครับ หนาวๆเย็นๆแบบนี้ควรจะมีกองไฟสักหนึ่งกองนะครับ จะได้อุ่นๆจะได้นอนหลับสบายนะ พี เอฟ ซี ยังไงในค่ำคืนนี้ผมกับเพื่อนดิดก็จะต้องขอตัวพักผ่อนนอนกันแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันพรุ่งนี้เช้านะไม่รู้ว่าที่นี่เนี่ยจะมีหมอกหรือเปล่านะครับยังไงก็ต้องรอชมพร้อมๆกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ฝันดีพี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ
เหม็นนะ
มันไม่ใช่เหม็นหรอก มันหายใจไม่ออกอะดิเพื่อน หืม จะเราไฟมันยังติดไม่ดีต้องรอให้มันติดดีๆกัน เพราะมันไอ้นี่ไงฟืนมันเปียกน้ำไงมันชื้น อมน้ำเวลาก่อไฟอย่างนี้แหละ ควันมันจะเยอะ เดี๋ยวรอก่อน แป๊บหนึ่ง นี่นะ
บางปิดเออมันตีขึ้นข้างบน
ควันไฟนะ <laughs> จริงนะ ไม่โกหกนะ
อืมไม่โก
อืม สำหรับควันนะดิ
อืม
อืม ต้องหันหลังนอนนอนไม่ไหววะ หันหลังให้ไฟดีวะได้อุ่นๆ
อืมอืม ขนาดของผมกินแล้ว
อือหือ
ผมกินแล้ว
มีแบบเปลี่ยนต้องเปลี่ยนผ้าห่ม
เอาไว้ครับ
มันเข้าหน้าหนาวแล้วต้องเอาผ้าห่มผืนใหญ่กว่านี้
อืม
อันนี้มันเล็กไปวะ เหมาะกับ ช่วงนี้แหละหน้าหน้าแล้ง ผ้าห่มเด็ก สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับทุกคนตอนนี้ก็สว่างแล้วนะครับผมสำหรับเมื่อคืนนั้นก็หลับสบายมากๆเลยนะครับ ตอนเช้านี้แทบจะไม่อยากตื่นเลยนะ พี เอฟ ซี นะครับอยากจะหลับต่อยาวๆเลยนะครับแล้วก็วันนี้นะ สำหรับเช้าวันนี้เนี่ย รู้สึกว่าแดดจะไม่ออกนะครับท้องฟ้าค่อนข้างที่จะมืดๆนิดหน่อยนะ พี เอฟ ซี นะ เพื่อนดิดก็ตื่นแล้วเช่นกันนะครับทุกคนกำลังหาเศษไม้นะครับเพื่อที่จะมาก่อไฟนะแล้วเรา ก่อนที่เราเนี่ยจะเดินออกจากป่าเดี๋ยวจะมาดื่มกาแฟ ร้อนๆสักแก้วหนึ่งนะครับนะท่ามกลางบรรยากาศป่า ที่อุณหภูมิเย็นๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนนะครับผมก็จะลงไปทำธุระส่วนตัวหน่อยนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงเช้าแล้วครับทุกคน อืม ก็ตื่นค่อนข้างที่จะสายเมื่อคืนก็หลับไว้นะ ตอนนี้เพื่อนดิดก็กำลังจะก่อไฟทุกคนเดี๋ยวผมหลบเพื่อนดิดก่อนนะ โอเค โอ้โหเสียงนกร้องไพเราะมากเลยนะครับ ในป่าไผ่แบบนี้นะทุกคน นี่บรรยากาศด้านนอกนะครับผม กาแฟหาย กลับบ้าน เอ๊ะมีเสียงโอรสถึง เก็บของเสร็จแล้ว ใช่ ไวแท้ ตอนนี้เราสองคนก็ช่วยกันเก็บข้าวของสัมภาระกันเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนส่วนขยะที่เราเนี่ยได้นำมานะครับก็เอาไปเผาไฟให้หมดนะครับผมก็ตอนนี้เคลียร์เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะครับ หาก พี เอฟ ซี อยากจะชมขั้นตอนและวิธีการสร้างที่พัก หลังนี้ก็สามารถเข้าไปชมได้นะครับในช่องของอาจารย์เชนนะครับชื่อช่องว่าลองดูโอเคนะครับทุกคนนะ ก็เสร็จสิ้นภารกิจกันมาเยี่ยมชมนะครับกันมานอนเสพบรรยากาศในกระต๊อบหลังนี้แล้วนะครับหลังจากนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้ว พี เอฟ ซี แต่ว่าเราจะรอให้ไฟเนี่ยมันไหม้ให้หมดก่อนนะครับแล้วก็เราจะดับไฟอีกทีหนึ่ง พี เอฟ ซี นะ โอเคนะครับถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกับเพื่อนที่ผมด้วยนะครับผม
ครับผม
โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ